สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเผยที่มาของเกรด A ถึง F ว่าทำไมถึงไม่มีเกรด E ในใบรายงานผลการศึกษา เป็นที่ทราบกันดีว่าเกรดของการศึกษาในปัจจุบันทั้งมหาวิทยาลัยหรือระดับมัธยมศึกษาในบางสถาบัน ใช้อักษรแทนตัววัดเกรดโดยมีเกรดตั้งแต่ A B C D หรือ F หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงมีการข้ามตัวอักษร E ไปล่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสงสัยที่หลายคนอยากรู้มานานกันครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรามาเริ่มอธิบายในข้อที่ควรรู้กันก่อน แน่นอนว่า F ย่อมาจากคำว่า fail ซึ่งแปลตรงตัวว่าล้มเหลว หรือหมายความว่าสอบตกนั่นเอง ส่วนเกรดอีก สี่ ตัวที่เหลือหมายถึงสอบผ่านตามลำดับขั้น ในบางสถาบันในอเมริกามีการใช้ D แทนความหมายว่าสอบตกด้วย ย้อนไปเมื่อยุคแรกเริ่มการศึกษา มหาวิทยาลัยแรกในอเมริกาที่ใช้ระบบเกรดที่คล้ายกันในแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้ คือมหาวิทยาลัยเมาท์โฮลีโอ๊กซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหญิงล้วนในแมสซาชูเซตส์ก่อนหน้านั้นมีการใช้ระบบจัดอันดับแบบอื่นในมหาวิทยาลัยเยลในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า โดยใช้คำศัพท์สามคำที่แปลว่าต่ำกว่าและแย่ มหาวิทยาลัยวิลเลียมและแมรี่จัดอันดับนักเรียนด้วยตัวเลข โดยเลขหนึ่งหมายความว่าเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียน และเลขสองหมายความว่าเป็นไปตามคำสั่ง ถูกต้องและใส่ใจ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยใช้ระบบการให้เกรดแบบตัวเลข ซึ่งนักเรียนจะถูกแบ่งเกรดตั้งแต่ หนึ่งถึงสองร้อย ยกเว้นชั้นเรียนคณิตศาสตร์และปรัชญา ซึ่งใช้เกรด หนึ่งถึงหนึ่งร้อย มหาวิทยาลัยเยลเปลี่ยนมาใช้การแบ่งเกรดแบบ สี่ จุดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม และสลับไปใช้แบบ เก้า จุดในเวลาต่อมา ก่อนที่จะกลับไปใช้แบบ สี่ จุดอีกครั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม มีการอ้างอิงว่ามีนักเรียนได้รับเกรด B ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่นักประวัติศาสตร์ไม่พบหลักฐานที่มาสนับสนุนข้อมูลส่วนนี้ว่ามีการใช้ตัวอักษรแทนเกรด โดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมีระบบตัดเกรดประจำชั้นเรียน โดยแบ่งเป็นตัวอักษรโรมัน คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดย ห้า หมายความว่าสอบตก มหาวิทยาลัยเมาท์โฮลีโอ๊กในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด มีการตัดเกรดแบบนี้นะฮะ โดย A คือยอดเยี่ยม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ B คือดี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ C พอใช้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ D แทบจะไม่ผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ E ก็คือสอบตก ก็คือต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีถัดมา มหาวิทยาลัยเมาท์โฮลีโอ๊กปรับปรุงระบบตัดเกรดใหม่ โดยเกรด B แทนค่าคะแนนที่ เก้าสิบถึ ถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเกรด C อยู่ที่ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เกรด D อยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเกรด E อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าต่ำกว่านั้นถือว่า F หลายปีที่ใช้ระบบตัวอักษรแทนเกรด มันเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่มหาวิทยาลัยและระดับมัธยมศึกษา หลายโรงเรียนเลือกที่จะข้ามตัวอักษร E ไป เพราะเหล่าอาจารย์ต่างเป็นกังวลว่าทางนักเรียนและผู้ปกครองจะเข้าใจผิดว่า E ย่อมาจาก Excellent ซึ่งแปลตรงตัวว่ายอดเยี่ยม แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่ระบุว่าพวกเขาต่างคิดกันว่า A ย่อมาจาก Awful ซึ่งหมายความว่าห่วยก็ตาม แต่มันก็เป็นไปได้ว่าทางโรงเรียนอยากให้มีการกำหนดเกรดแบบง่ายๆ ขึ้นมาเพียงเท่านั้น โดยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีการพยายามกลับไปใช้เกรด E โดยตัดเกรด F ออกไปในบางโรงเรียน ในความจริงแล้วมีตัวอักษรตัวอื่นที่นำมาใช้แทนตัว E และ F และยังคงความหมายเดิมอยู่ เช่น อักษรตัว U ซึ่งแทนคำว่า unsatisfactory ซึ่งแปลว่าน่าผิดหวัง หรือตัว N ที่แทนคำว่า no credit ซึ่งหมายความว่าไม่ได้หน่วยกิต จะว่าไปแล้วหลายสถาบันสามารถใช้ตัวอักษรอื่นได้เช่นกัน แค่ให้ตรงกับความหมายเดิม สถาบันที่แตกต่างกันไปทั่วโลก มีการกำหนดเกรดที่หลากหลายมากขึ้น เช่น การเพิ่มเครื่องหมายบวกและลบขึ้นมา โดยอาจมีการตัดเกรด A ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือในบางที่ใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หลายแห่งยังคงมีการใช้เกรด D แทนเกรดสอบตกอยู่ นักวิจารณ์ในเรื่องของการตัดเกรดเชื่อว่า การเขียนวิเคราะห์การเรียนของนักเรียน เป็นหนทางที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในการให้ความเห็นตอบกลับแก่ผู้ปกครอง และตัวนักเรียนเอง แต่พวกเขาเชื่อว่าคงไม่มีนักเรียนและผู้ปกครองที่อ่านกันมากนัก และตัวอาจารย์เองก็ต้องทำงานหนักเกินไปในส่วนนี้ รวมทั้งใช้เวลาอย่างมากในการเขียนถึงนักเรียนทั้งหมด การให้เกรดแบบตัวอักษรคือวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะสื่อสารถึงประสิทธิภาพของนักเรียน ระบบตัดเกรดแบบนี้ เราเชื่อว่ามันจะยังคงอยู่คู่สถาบันการศึกษาไปอีกนานเลยทีเดียว